สาเหตุของโรคหลอดเลือดหัวใจ คือการมีไขมันจับที่ผนังของหลอดเลือดหัวใจ จึงส่งผลให้ผนังหลอดเลือดแข็ง ช่องในหลอดเลือดจึงตีบแคบลง ก่อให้เกิดการอักเสบของผนังหลอดเลือด หรือผนังหลอดเลือดบาดเจ็บ เสียหาย ร่างกายจะซ่อมแซมผนังส่วนเสียหาย โดยการจับตัวเป็นก้อนของเกล็ดเลือด และเม็ดเลือดขาว เลือดจึงหล่อเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจลดลง จึงเกิดเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือด และบ่อยครั้งการซ่อมแซมจากร่างกายนี้ ก่อให้หลอดเลือดอุดตัน จึงส่งผลให้เกิดโรคกล้ามเนื้อหัวใจตาย เหตุขาดเลือด ซึ่งอาจเกิดได้อย่างเฉียบพลัน และเมื่อรุนแรงจะเป็นสาเหตุให้หัวใจหยุดทำงานทันที จึงเสียชีวิตได้ทันทีกระทันหัน
ชื่อจอมสิริสุรทรัพย์มณีครับ อันนี้ที่เป็นโรคหัวใจ ตอนนี้ก็ทำการรักษาอยู่กับโรคหัวใจ ซึ่งโรคหัวใจผมเป็นอยู่สี่เส้นมันตีบแล้วมันตันอยู่สี่เส้น หมอก็ทำการผ่าผ่าผ่าหัวใจนะครับผ่าบายพาสหัวใจ ก็ทำการดูแลมา ก็เป็นเวลาเป็นปีนะฮะ ตอนนี้ก็เริ่มปกติเพราะว่า ได้ทานเซริติน ได้ทานตินก็ได้เจอเซริตินก็เริ่มมีแบบเริ่มเริ่มเริ่มดีขึ้นอ่ะ แต่ช่วงที่ที่ยังไม่ทานเซริตินเนี่ยคือมันมันแย่มันก็มีอาการที่ว่าเหนื่อย ทั้งทั้งที่ผ่ามาแล้วก็ยังเหนื่อยอยู่ เดินก็ไม่ค่อยค่อยจะมีแรงเดิน คือเดินแล้วเหนื่อยอาการจะ ไม่ค่อยดีขึ้นว่าก็เอ๊ะทำไมมันมันแย่อย่างนี้เราจะทำงานไหวไหม ก็มีความคิดว่าเออในใจเราก็คิดว่าทำไงดีได้เจอสิ่งที่มันดีอะไรเงี้ยเพื่อนกันได้เอาเซริตินไปให้ทานก็ได้ก็ได้ทานเซริตินมา อาการอาการหัวใจมันก็เริ่มเริ่มเริ่มหายใจดีขึ้น หายใจคล่องขึ้นไม่เหนื่อยเดินไม่เหนื่อย หมอก็จะให้ขึ้นสะพานลอยก็เออขึ้นลงขึ้นลงมันก็ไม่เหนื่อย ก็ออกกำลังกายได้ทุกวันนี้ก็ออกกำลังกายได้ ตอนนั้นจะออกกำลังกายไม่ได้ขับรถไม่ได้เลย พอเซริตินก็กินมาได้ประมาณสามเดือน ก็ขับรถได้เพราะว่าจริงๆหมอเนี่ยโรคหัวใจก็ยังไม่ให้ขับ เพราะนี่บายพาสมาสี่เส้นมันตันมาสี่เส้น ก็จนทุกวันนี้ก็ออกทำงานได้ทำงานได้ปกติ ก็ถือว่าทุกวันนี้ก็โอเคก็มีความสุขกับกับ กับชีวิตที่ว่าเออเหมือนเราได้เกิดใหม่ว่าเออมันตอนที่เราเป็นแล้วมันคือมันมันหนักอะ ตีบสี่เส้นเนี่ยมันหนักแล้วร่างกายเราก็ไม่ไม่ดีคือรูปร่างเราไม่ใช่คนอ้วนใช่ไหม มันก็เดินเหินก็จะลำบากก็ก็แย่อยู่ เพราะช่วงช่วงช่วงนั้นก็ถือว่า มันผ่านวิกฤตเหมือนว่าเออเราได้ได้ได้พบชีวิตใหม่ ก็ถือว่าแล้วก็ขอบคุณกับเซริตินที่ให้ชีวิตใหม่เราเกิดขึ้นมาได้
เซอร์นิตินคือคำตอบของคนรักสุขภาพ